สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมาสาธิตวิธีการทำต้มโคล้งปลาสลิดทอดนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยู่ในตระกูลพวกต้มนะฮะต้มแบบว่าเผ็ดร้อนต้มยำทั้งหลายแหล่แต่ว่าตัวนี้นี่จะมีกลิ่นหอมที่ค่อนข้างพิเศษนะฮะจากการย่างของสมุนไพรต่างๆ ที่ สามารถ ชนะใจใครได้อีกหลายคนนะฮะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับ ส่วนผสมของต้มโคล้งปลาสลิดทอดนะครับ อันดับแรกเลยก็จะมีปลาสลิดนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทอดพร้อมกันสำหรับบางซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีเนื้ออ่าเนื้อปลาแบบทอดสำเร็จแล้วสามารถใช้ได้เช่นกันนะฮะไม่ต้องเป็นห่วง ต่อมาเป็นมะเขือเทศนะครับลูกเล็กซึ่งจะเป็นมะเขือเทศสีสีดาหรือจะเป็นมะเขือเทศแบบที่เขาใส่ส้มตำอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ตะไคร้ครับ พริกชี้ฟ้าแดงนะครับซึ่งบางสูตรเราก็จะเห็นบ้างและไม่เห็นบ้างนะฮะซึ่งตรงนี้เราจะได้ความหอมแล้วก็ความอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ต่อมาเป็น ผักชีฝรั่งครับเราเรียกกันหลายชื่อมากบางชื่อก็เรียกว่าผักชีลาบบางชื่อก็เรียกว่าผักชีใบเลื่อยนะครับ ต่อมาจะเป็นพริกแห้งนะครับเป็นพริกเม็ดเล็กนะฮะ ข่าครับอันนี้เป็นแบบสดแต่ถ้าเป็นต้มโคล้งเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปคั่วนะฮะหรือย่างก่อนนะครับ กระเทียมครับ หอมแดงไทยครับก็คือแบบเป็นเม็ดเล็กนั่นเองนะฮะ ใบมะกรูดครับ น้ำปลา และน้ำมะนาวครับ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ food travel dot t v ครับ เอาละครับมาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะฮะก็คือการทอดปลา สลิดนั่นเองนะฮะทางบ้านถ้าเกิดสนใจจะเอาไปปิ้งไปย่างอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่า ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะทอดเลยเนี่ยผมก็จะเอาปลาไปล้างก่อนเพราะเขาเอาไปตากแดดมานานก็จะมีฝุ่นบ้างอะไรบ้างนะฮะเสร็จแล้วก็ซับให้แห้งทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะฮะถ้าเกิดยังจะกลัวกระเด็นอีกเนี่ยซึ่งมันกระเด็นแน่นอนนะฮะเราก็ใส่เกลือไปนิดนึงในน้ำมันนะครับช่วยได้นิดหน่อยนะฮะ แล้วเราก็ใส่จากข้างกระทะแล้วปล่อยเขาไหลลงไปครับ นะฮะ ใช้ไฟประมาณกลางนะครับค่อนข้างแรงคอยคอยคุมไฟดีๆนะฮะ อาจจะบั้งสักเล็กน้อยก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดปลามันไม่ได้หนาไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับประมาณ สาม นาทีครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่ครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ทอดปลาเสร็จแล้วนะฮะ ซึ่งข้างนอกเนี่ยก็จะกรอบนะฮะ ส่วนข้างในนี่ก็จะมีความนุ่มนิดนึง เพราะเราทอดทั้งตัวเลย ส่วนทางบ้านที่อยากได้กรอบแบบว่ากรอบทุกทั้งทั้งส่วนเลยนะ ก็อาจจะแล่เนื้อก่อนก็ได้ แล้วก็ไปทอดนะ ก็จะเป็น เป็นแบบว่ากรอบๆเป็นแผ่นๆมาเลยนะฮะ ระหว่างนี้เราก็รอเย็นนะครับ แล้วก็แกะเนื้อออกนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเพื่อให้ไม่เป็นการเปลืองนะฮะในการล้างกระทะผมก็จะเทน้ำมันออกนะครับให้เหลือน้ำมันสักนิดนึงก็ได้ เพื่อที่เราจะมา คั่วนะฮะสิ่งต่างๆออกอย่างอ่าสิ่งต่างๆต่อเลยนะฮะอย่างแรกก็จะเป็นพริกแห้งนะครับ คือที่จริงเนี่ยเรามีสองวิธีก็คือ เอามาคั่วกับกระทะ อันนี้เนี่ยจะเป็นวิธีโฮมเมดที่แบบง่ายๆนะฮะแต่ถ้าเกิดอีกวิธีนึงเนี่ยก็คือจะย่างด้วยเตาถ่านนะครับ แบบนั้นนี่ก็จะหอมกว่าแล้วก็ไม่มีความมันเลยนะครับ ซึ่งผมเลือกที่จะเอาพริกแห้งไปคั่วก่อนเนี่ยก็เพราะว่าพริกแห้งเนี่ยสุกค่อนข้างง่ายนะฮะ เราจะเอาขึ้นแล้วก็คั่วต่อด้วยอย่างอื่นกันนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเรามีจำนวนน้อยครับผมจะลงอย่างอื่นต่อไปเลยแล้วกันนะครับอย่างอื่นที่สุกยากนิดนึงก็จะเป็นพวกตะไคร้นะครับ เราจะใช้เวลามากกว่าพริกแห้งนะครับข่าครับ ส่วนกระเทียมแล้วก็หอมแดงไทยนะครับถ้าเกิดใช้วิธีการย่างทางบ้านสามารถย่างทั้งเปลือกได้เลยเสร็จแล้วเราก็ค่อย บีบีเอาส่วนเนื้อมันออกมานะครับของกระเทียมแล้วก็ หอมแดงไทยนะครับ ตอนนี้พริกของเราก็ไม่ต้องเอามากครับได้แล้วครับเอาแค่ให้มันหอมนะฮะ ก็พอ ระหว่างรอนี้ก็อาจจะกลิ่นแรงนิดนึงนะฮะเปิดหน้าต่างซะอะไรซะ นะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ครับตอนนี้นะครับ ข่าและตะไคร้แล้วก็กระเทียมเนี่ยก็สีประมาณนี้ละคือแห้งลงไปนิดนึงนะฮะแล้วก็ ไม่ต้องแห้งมากถึงกรอบนะเอาแค่แบบว่าให้ข้างในยังแบบว่าเป็นแบบ ข่าตะไคร้สดๆอยู่เนาะเราจะได้มีกลิ่นนะฮะแบบย่างๆแล้วก็ความหอมของข่าตะไคร้แบบสดๆด้วยนิดนึงนะฮะส่วนกระเทียมวันนี้เราใช้เม็ดเล็กเราก็เอาขึ้นได้เลย แต่ถ้าเกิดอย่างนี้นะฮะอย่างพวกไอ้หอมแดงไทยเงี้ยเม็ดใหญ่นิดนึงเราก็คั่วต่อไปสักแป๊บหนึ่งก็ได้ระหว่างนี้ครับสิ่งที่สุก ค่อนข้างยากปานกลางนะฮะอย่างเช่นพริกชี้ฟ้าเนี่ยเราก็ใส่ไประหว่างนี้นะฮะตอนที่หอมแดงสุกไปแล้วครึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่านะฮะมันจะมีประมาณสามระดับพวกของแห้งอย่างพริกขี้หนูแห้งเนี่ยจะสุกง่ายที่สุดนะฮะรองลงมาก็อาจจะเป็นพริกพริกชี้ฟ้าในวันนี้นะฮะแล้วก็อย่างที่เราใช้เวลามากที่สุดก็จะเป็นข่าตะไคร้อะไรพวกนี้นะฮะซึ่งก็จะใช้ไฟ กลางค่อนข้างอ่อนนะส่วนหลังๆเนี่ยเราก็จะใช้ไฟอ่อนได้เลยเพื่อให้มันสุกถึงข้างในครับเอาเป็นว่าถ้าเกิด นะฮะลอยสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันครับ เอาละครับตอนนี้หลังจากที่เราไปคั่วนะฮะหรือย่างส่วนผสมต่างๆอย่างข่าตะไคร้นะฮะหอมแดงกระเทียมแล้วก็มีพริกชี้ฟ้านิดหนึ่งก็หน้าตามาเป็นประมาณนี้นะฮะรวมกันได้เลยเนาะเดี๋ยวเราใส่เข้าไปทีเดียวง่ายๆนะครับแต่ทีนี้ก็มาถึงปลานะฮะว่าแกะยังไงจริงๆแล้วจะแกะยังไงก็ได้นะแต่ว่าถ้าใช้มืออย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะยุ่ยมันอาจจะร่วนนิดนึงเราก็ใช้มีดครับมาช่วย <coughs> นะฮะ ช่วงนี้นะฮะครีบบนนะฮะใช้มีดแล่เข้าไปอย่างนี้ฮะไม่ยาก เป็นปลาสุกแล้วนะฮะแล่ไม่ยากง่ายๆครับ ส่วนก้างเนี่ยถ้าเกิด เป็นปลาถ้าเกิดเป็นปลาตัวเล็กนะฮะแล้วเราทอดให้แบบว่า ใช้ไฟกลางแล้วก็นานนิดนึงเนี่ยก้างก็จะสามารถทานได้นะฮะหลายส่วนเลย เนาะส่วนไอ้ตรงตรงกลางเนี้ยผมเชื่อว่าควรจะต้องเอาออกฮะเพราะมัน ผมว่ามันมันมันแข็งไปเนาะ นะไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ หลังจากนี้เนี่ยทางบ้านอาจจะแล่ให้เป็นชิ้นพอดีคำนิดหนึ่งก็ได้ อย่างเช่นอย่างนี้ หั่นสัก สามหรือสี่ท่อนนะฮะ แล้วแต่เนาะแล้วเดี๋ยวเราไม่ต้องเอาไปต้มนานมากนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ เอาละครับตอนนี้น้ำซุปเราก็ได้แล้วนะฮะวันนี้ผมใช้เป็น สต๊อกพวกไก่หรือหมูเนี่ยแหละฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเอาพวกก้างที่เราถอนออกไปเนี่ยนะฮะที่เราดึงออกจาก ไม่ว่าจะเป็นวันนี้เนี่ยเป็น เป็นเป็นปลาชนิดนี้เราก็ใช้ก้างของชนิดนี้เกิดวันอื่นเราใช้พวกปลาดุกหรือว่าพวกปลากดปลาคังเนี่ยตอนเราดึงพวกก้างออกเราก็ใช้ก้างพวกนั้นแหละฮะต้มเป็นน้ำสต๊อกได้เหมือนกันนะฮะ ที่เหลือนี่เราก็แค่ดึงนะฮะพวกเอ่อพวกรสชาติจากที่สมุนไพรที่เราไปคั่วไว้ทั้งหลายแหล่นะฮะลงไปเลยนะฮะ ให้มันหอมออกมาซะก่อนพริกชี้ฟ้านี่จะใส่ไปทีหลังก็ได้แต่ว่าผมเลือกที่จะใส่ไปเลยนะฮะ เพื่อที่จะดึงรสชาติของมันออกมา ระหว่างนี้เราก็จัดเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะฮะ ของที่จะปรุงรสต่างๆเนาะน้ำมะนาวนี่เราทีหลังนะครับ ผักชีลาบนี่ที่จริงไม่ต้องก็ได้นะฮะจะเป็นพวกหนักไปทางต้มส้มมากกว่าแต่ผมลองดูแล้วนะฮะอร่อยดีเหมือนกันอืม หลังจากตอนนี้เนี่ยกลิ่นเริ่มมาแล้วนะฮะเราใส่น้ำปลาไปเลยครับ สำหรับมะเขือเทศนะฮะแล้วก็เห็ดต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว จะหนักไปทางพวก เป็นของสมัยใหม่เนาะที่เราจะจะเห็นนะฮะสำหรับพวก ต้มยำนะฮะแล้วก็ต้มต่างๆเนี่ยหลังๆนี้เราจะมีการเห็นว่าใส่มะเขือเทศเข้ามาแล้วก็ใส่พวกเห็ดเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะอันนี้สามารถเลือกใส่ได้เพราะว่าเราทานกับข้าวใช่ไหมเราไม่อาจจะเราอาจจะไม่ต้องกินเฉพาะแค่แบบเนื้อปลากับพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราอาจจะเพิ่มผักต่างๆเข้าไปได้นะฮะซึ่งก็ได้ประโยชน์มากขึ้นนั่นเองอืม หลังจากนี้นะฮะไม่มีอะไรมากแล้วไอ้ปลากรอบนี้ก็สุกอยู่แล้วถ้าชอบกินแบบว่าไม่ต้องให้มันเละลงไปน้ำซุปมากก็ใส่ตอนปิดไฟก็ได้แต่นี้ผมจะใส่ไปเลยนะครับ เพื่อดึงรสชาติออกมา เอาละครับ ชิมสักนิดนึงเค็มเกินไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะฮะ หลังจากเดือดขึ้นมาอีกทีแล้วเนี่ย ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะฮะขยำสักนิดนึงเพื่อให้ กลิ่นหอมเขาออกมานะครับ ไอ้พวกต้มทั้งหลายแหล่เนี่ยส่วนใหญ่จะมีพวกใบให้เลือกหลายอย่างนะใบมะกรูดผักชีผักชีลาบใบกระเพราบางทีก็เคยเห็นเหมือนกันพวกใบโหระพาอะไรนะสามารถเลือกทานได้ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็จะให้ความแตกต่างของรสชาติและกลิ่นที่แตกต่างกันไปนะทางบ้านลองเลือกดูวันนี้ผมใช้ใบมะกรูดแล้วกันนะ เสร็จแล้วครับหลังจากทุกอย่างเข้าที่นะฮะ สิ่งที่ ให้ความเปรี้ยวเนี่ยก็คือมะเขือเทศมีไปนิดนึงละ ทีนี้เนี่ยเราจะมีให้เลือกน้ำมะนาวกับน้ำมะขามนะฮะซึ่งวันนี้ผมเลือกน้ำมะนาวเพราะว่า เอ่อเป็นรสชาติที่จัดจ้านนะฮะเป็นอีกหนึ่งใน ความนิยมนะฮะที่ ต้มๆของบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะพวกตระกูลต้มยำนะฮะนิยมกันมากน้ำมะนาว แต่ถ้าเกิดเป็นคลาสสิกจริงๆเนี่ยแบบโบราณโบราณนะฮะน้ำมะขามเลยเนาะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้าง หาซื้อได้ยากนะฮะแบบสำเร็จ แต่ถ้าเกิดจะมานั่งคั้นกันเนี่ยก็ใช้เวลานิดนึงแต่ว่าอร่อยแน่นอนนะฮะ ชิมรสชาติสักนิดนึง อ่าอีกสักใบหนึ่งก็เป็นพวกนะฮะผักชีฝรั่ง ซึ่งเราซอยใส่กันสดๆเลยไม่ต้องใส่มากก็ได้นะฮะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมจัดจานให้สวยงามนะครับแล้วก็เสิร์ฟได้เลยครับเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ ขั้นตอนสำคัญที่สุดนะก็คือการกินนั่นเอง ผมก็จะใส่ลงไปในชามก่อนเนาะ อืม ถ้าจะให้ดีนะครับก็ใส่ไอ้ของที่เราจะไม่กินเนี่ยไอ้พวกข่าตะไคร้ทั้งหลายแหล่นะแล้วก็โชว์ปลาเนาะแล้วก็ ส่วนผสมที่สำคัญอื่นๆอย่างเช่นนะฮะพริกชี้ฟ้า พริกสักนิดนึงให้มันเป็นสีๆนะฮะใบ ใบมะกรูดใบนู่นใบนี่ ส่วนวันนี้เราก็จะเป็นแบบว่ากึ่งคลาสสิกแล้วก็กึ่งแบบว่า สมัยใหม่เนาะให้เลือกทานกันได้นะครับ อย่าลืมโชว์พวก พริกแห้งด้วยที่เราไปคั่วกันมา แหมน่ารับประทานนะครับ กลัวจะไม่เห็นเนื้อปลากันผมก็เลยเก็บไว้สักนิดนึงนะฮะไว้โชว์ตอนสุดท้ายนะ เนาะ นะครับกับหอมแดงสวยๆที่ ผมย่างเอาไว้นะฮะ เพื่อโชว์เป็นสีสันสักนิดนึงเอาละ ในส่วนที่ไม่ไหม้ก็ดึงๆเขาออกไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับ ต้มโคล้ง นะฮะปลากรอบนะฮะซึ่งวันนี้เราใช้พวกปลาสลิดนะฮะเอามาทอดให้กรอบซะก่อนนะฮะสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรา food travel dot t v ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ